เดี๋ยวหมอจะพูดให้ฟังว่าถ้า NK cell คุณต่ำคุณอยากจะ boost มันขึ้นมาคุณทำตามวิธีธรรมชาติ แต่บางคนแบบไม่ไหวอะอยากจะไปเพาะ NK cell เลย อันนั้นก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะเขาก็จะเจาะเลือดคุณออกมาสักประมาณ 40 cc แล้วก็เอาไปคัดแยก NK cell เพาะเลี้ยง boost มันให้แข็งแรงขึ้นมาเป็น NK cell ที่แบบโอ้โห healthy แข็งแรงเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนครั้งหนึ่งในการเพาะเนี่ยเป็น 500 ถึง 5,000 ล้านเซลล์เลยนะแล้วก็ฉีดกลับเข้าตัวคุณไป ซึ่งอันนั้นใช้เวลานานค่ะประมาณ 3 อาทิตย์ก็เป็นนวัตกรรมในการรักษา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการทำขนาดนั้น boost NK cell โดยที่ธรรมชาติที่คุณทำเองโดยธรรมชาตินั่นแหละ ซึ่งถามว่าต้องไปตรวจ NK cell ไหมก็แล้วแต่คนค่ะ งบประมาณการตรวจการเงินใครอยากจะทำก็แล้วแต่ควรจะตรวจ NK cell ก็คือคนที่อ่อนแอเปรี้ยเพลีย หรือเป็นคนหนุ่มสาวก็ได้นะ แต่ทำไมชีวิตฉันมันดูแบบไม่มีพลังอ่อนเพลียเหลือเกิน ป่วยก็บ่อยติดเชื้อก็ง่าย มาฟังกันที่วิธี boost NK cell โดยธรรมชาติ ข้อที่ 1 นอน อันนี้จำเป็นมากๆ ชีวิตเรานอนเป็น1/3ของชีวิต คือคุณต้องนอนค่ะ นอนให้ได้คุณภาพนอนหลับอย่าแบบโหไปเริ่มสตาร์ทนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่ใช่ค่ะ หลับให้ลึกหลับให้ดีไปฟังคลิปเก่าๆของหมอเรื่องการนอนนะคะ ข้อที่ 2 ไม่เครียด อันนี้ก็สำคัญมากความเครียดกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนการอักเสบอักเสบทั้งร่างค่ะ NK cell คุณก็มันต้องผลิตมันต้องสร้างขึ้นมาใช่ไหมจากไขกระดูกมันก็อักเสบสร้างได้น้อยลงค่ะงั้นคือไม่เครียด ข้อที่ 3 ออกกำลังกาย การออกกำลังกายกระตุ้น NK cell ได้ทั้งจำนวนและทั้ง activity ของมันช่วยออกกำลังกายเลยค่ะ ออกกำลังกายกระตุ้นกระโดดอะไรก็ได้ ขับสารพิษออกทางเหงื่อ มวลกล้ามเนื้อดี มวลกล้ามเนื้อเป็นยาอายุวัฒนะช่วยออกกำลังกาย ข้อที่ 4 งดรับสารพิษค่ะเหล้าบุหรี่ยาฆ่าแมลงฝุ่น PM ตรงนี้ฝุ่นโอ้โหควันรถมอไซค์โมอึนอันอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ข้อที่ 5 คืออย่าให้เกิดโรคกลุ่ม NCD โรคอ้วน อย่ากินอะไรที่แบบโหทำให้เกิดโรคพวกนั้นน่ะไขมันตรงพุงนี่กระตุ้นการอักเสบมากค่ะงั้นโรคอ้วนเบาหวานความดันไขมันคุณเลี่ยงพวกนี้นะคะ NK cell คุณแข็งแรง